ONE Championship โนแอลใช้พื้นฐานยูโดต่อยอดความสำเร็จสาย MMA โนแอลกรองชอง นักสู้หญิงแกร่งลูกครึ่งไทย ฝรั่งเศสออกมาเปิดเผยถึงความสำคัญของกีฬายูโดที่เธอฝึกฝนมาตั้งแต่เด็กต่อการเตรียมความพร้อมก่อนลงแข่งขันไฟต์สำคัญในศึก ONE Fight Night 22 วันเสาร์ที่ 4 พฤษภาคมนี้ โนแอลกรองชอง นักสู้หญิงแกร่งลูกครึ่งไทย ฝรั่งเศสวัย 27 ปีได้โอกาสในการกลับมาตามล่าชัยชนะไฟต์ที่ 2 ติดต่อกันเพื่อทำฟอร์มไต่แรงกิ้งท้าชิงบัลลังก์การต่อสู้แบบผสมผสาน MMA ที่เธอหมายปองโดยครั้งนี้เธอจะต้องพบกับด่านสำคัญอย่างชิฮิโรซาวาดะ แม่สาวหน้าใสฝีมืออันตรายวัย 26 ปีจากญี่ปุ่นผู้ไม่เคยแพ้ใครในกติกา MMA รุ่นอะตอมเวท 105115 ปอ ในศึก ONE Fight Night 22 ที่มีกำหนดจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 4 พฤษภาคม 67 ที่สนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา ดูคลิป ONE Fight Night 20 วันที่ 9 มีนาคม 2567 คู่วิกตอเรียซูซา vs โนแอลกรองชอง โนแอลเริ่มฝึกยูโดตั้งแต่อายุ 6 ขวบ และเคยประสบความสำเร็จคว้าแชมป์การแข่งขันยูโดมาแล้วหลายรายการก่อนจะตัดสินใจหันมาเอาดีในสาย MMA เมื่ออายุ 23 ปี ซึ่งเธอสามารถประยุกต์ใช้ทักษะยูโดผนวกเข้ากับการต่อสู้ในศาสตร์แขนงอื่นได้อย่างลงตัวจนสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึง 5 ครั้งจากการแข่งขันตลอด 6 ไฟต์ที่ผ่านมาล่าสุดโนแอลที่ฝึกยูโดมานานกว่า 21 ปี และปัจจุบันอยู่ในระดับขั้นสายดำได้ออกมาเปิดเผยถึงความสำคัญของการนำพื้นฐานกีฬายูโดที่มีมาประยุกต์ใช้เพื่อพัฒนาฝีมือและเตรียมความพร้อมมาก่อนลงแข่งขัน MMA ผ่านทางอินสตาแกรม NOELLELILMONKEY โดยกล่าวว่า โนแอลคว้าเหรียญทองการแข่งขันยูโดกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 48สำหรับหนูยูโดถือเป็นหนึ่งในกีฬาที่ยากที่สุดในโลกยูโดช่วยสร้างคุณค่าที่ดีมากมายให้กับหนูทั้งในเรื่องของระเบียบวินัยความอ่อนน้อมถ่อมตนและการให้ความเคารพต่อผู้อื่น การฝึกซ้อมยูโดเป็นสิ่งสำคัญมากๆสำหรับการเตรียมความพร้อมก่อนลงแข่งขัน MMA ในทุกๆไฟต์ของหนูเพราะยูโดช่วยทำให้แก่นกลางลำตัวแข็งแกร่งมากและช่วยให้หนูสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้อยู่เสมอยูโดเปิดโอกาสให้เจอกับความท้าทายสำคัญอยู่ตลอดสำหรับหนูแล้วยูโดคือพื้นฐานที่ยอดเยี่ยมที่สุดในชีวิตค่ะโดยไฟต์ต่อไปที่กำลังจะมาถึงนี้โนแอลจะสามารถใช้ทักษะยูโดขั้นเทพที่เธอมีอยู่สถิติไร้พ่ายของชิฮิโร่อดีตนักกีฬามวยปล้ำได้หรือไม่แฟนกีฬาการต่อสู้ชาวไทยเตรียมร่วมส่งแรงใจเชียร์โนแอลให้คว้าชัยไปพร้อมๆกันในศึก ONE Fight Night 22 วันเสาร์ที่ 4 พฤษภาคมนี้แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์คู่แรกเริ่มเวลา 7 นาฬิการับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD กด 35 ภาษาไทยเริ่ม 10 นาฬิการวมทั้งติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของศึกนี้ได้ที่ Facebook ONE Championship Thailand เว็บไซต์ onef.com และ Instagram ONEChampth.